ใส่สัญลักษณ์รูปการ์ตูนนะครับที่แรกๆของหนูเป็นรูปอันนี้นะ
มีบล็อก ห้ามออกจากบล็อกไปบล็อกมัน
เขาไม่ที่แม่เขาบอกว่าอนุบาลเขานั่งพื้น
ไปทางนี้เลยต่อไปทางไปนี่
<laughs>
นายตรีวุฒิคุณรัก ท่านรองผู้อำนวยการคนที่สองนายวีรศักดิ์บุพศิริ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นคุณครูโรงเรียนของเรานะคะ ที่ได้ทำหน้าที่เกี่ยวกับ MC และเจ้าบ้านน้อยนะคะ คุณครูเพียงใจรัตนวรรณีค่ะ คุณครูขวัญตามากมูลค่ะ คุณครูอโรชาดีมิตรค่ะ
วีวิทย์ และตัวของกระผมเอง นายอำนาจพานบุญ รองผู้อำนวยการสำนักงานรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบัวขาววันครู 2500 ครับ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 3 ท่านผู้อำนวยการสันทัดปทุมชาติ ผู้อำนวยการโรงเรียนบัวขาว ท่านผู้อำนวยการเด็ดดวงชมสิริ ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองห้างชวีวิทย์ ท่าน รองเกียรติศักดิ์วงศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนบุงค้าวิทยาคม มิตรภาพที่ 194 ท่านผู้อำนวยการวิเศษศักดิ์ถามณี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกกตาล ผู้อำนวยการรจนาสังชาตี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนอุ่มรัว ท่านผู้อำนวยการวิทยาชัยสุข ผู้อำนวยการโรงเรียนนาโกพิทยาสารอุปถัมภ์ ท่านผู้อำนวยการวีรศักดิ์นิลโคตรผู้อำนวยการโรงเรียนนาโกวิทยาสูง ท่านผู้อำนวยการประภาสนามสง่า ผู้อำนวยการโรงเรียนดงเหนือประชาสรรค์ ท่านผู้อำนวยการอภิรักษ์ศรีจำพรัง ผู้อำนวยการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 35 คำกั้ง ท่านผู้อำนวยการสุวิทย์สังชาตี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านจอมทอง ท่าน ศึกษานิเทศเสกสรรมีสารพันธ์ ศึกษานิเทศประจำสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 3 ท่านผู้อำนวยการ ปภวิทย์จิตจักรผู้อำนวยการกลุ่มนโยบายและแผนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 3 การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 3 2 ท่านผู้อำนวยการกำจัดคโยธา ผู้อำนวยการโรงเรียน หนองหูลิงเจริญเวช ท่านผู้อำนวยการอเนกเครือสา ผู้อำนวยการโรงเรียน สามัคคีบัวขาว กลุ่มโรงเรียนเมืองกุชินารายณ์อำเภอกุชินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ดังนี้นะครับ หนึ่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลวัดพระธาตุพนม พนมวิทยาคาร คณะผู้อำนวยการโรงเรียน ท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียน และคณะคุณครูที่เคารพ รักทุกท่าน
นะคะได้สามารถที่จะดูนะคะในสิ่งที่สามารถเอาไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะวันนี้เราถือว่าเรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันซึ่งดิฉันเชื่อว่าท่านผู้บริหารทุกท่านที่มาในวันนี้เนี่ยเป็นผู้บริหารที่ เจอกันได้ทำบุญร่วมกันเป็นบุพเพวาสนาที่ได้มาเจอกันแต่ในวันนี้นะคะโรงเรียนของเรานั้นนะคะได้จัดทำการ
มาไหม อ๋อโอเคนะครับ แล้วก็น้องๆผู้บริหาร กับเพื่อนของท่าน หลายท่านอยู่ที่จำเป็นต้องเกษียณอายุเมื่อ คุณครูผู้สอนตลอดถึงลูกๆนักเรียน ทราบว่าตั้งแต่ท่านก้าวย่างเข้ามาก็ ช่วยกันคิดแล้วก็ระดมทรัพยากรพัฒนา เหยียบย่างเข้ามาเลยนะครับ ผมคล้ายๆกับว่าผมเคยมาแต่ว่าเคยอ่านแต่ป้ายโรงเรียน ไม่เคยแวะเข้ามานะครับก็เลยไม่ทราบ ว่านักเรียนของเรา ก็สุดยอดจริงๆนะครับแล้ว ที่ท่าน พูด โดยภาษา ผู้ไทยนั้นผมเชื่อว่าพี่น้องของเราทุกท่าน ไม่ต้องแปลนะเพราะซาบซึ้งในความเป็นชาติพันธุ์เดียวกัน
ห้องอนุบาลนั้นจะเป็น งบต่อเติมเอง เนาะท่านประวิตรเนาะเมื่อก่อนแต่ศูนย์ร่วม เขาก็จะทำผ้าป่าได้เงินล้านกว่าบาท ต่อเติมห้องอนุบาล ใช่ นะครับเพราะว่าดีเจอ ครับ เรียนท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ การศึกษาประถมศึกษา กาฬสินธุ์เขต3พี่น้องหมู่ อายน้องทุกคนนะครับ ที่ได้มาวันนี้นะครับดีเจอหลาย
วันนี้นะคะที่จะได้กล่าวต้อนรับกับคณะท่านผู้บริหารที่เข้ามาศึกษาดูงานในวันนี้นะคะขอเรียนเชิญค่ะ ท่านต้องการที่จะเข้าห้องน้ำนะคะสามารถที่จะเดินทะลุผ่านประตูด้านนี้ไปได้นะคะและจะมีห้องน้ำให้ท่านสามารถเข้าได้สะดวกตรงนี้เลยนะคะค่ะและในลำดับต่อไปนะคะจะเป็น
ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดผลงานสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการ เมื่อวันที่ 15 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2556 นายประชาชาติรัตนวรรณี ได้ย้ายเข้ามาตั้งโรงเรียนณที่ปัจจุบัน และเมื่อปีพุทธศักราช 2501 ได้เปลี่ยนชื่อ ตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2457 โดยใช้ศาลาวัดพระธาตุพนม ต่อมาได้รับงบประมาณไปใช้ในการสร้างอาคารเรียนแบบป
ทางโรงเรียนนะครับ ขอกราบเรียนเชิญครับ
Very much, thank you. ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนอนุบาลวัดพระธาตุพนมพนมวิทยาคาร ดิฉันเด็กหญิงอักษรสวรรค์นศรี เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่3/3 Mr. ประชาชาติรัตนวณี There are two assistant director, Mr. ริวุฒคุณรัก and Mr. วีรศักดิ์บุพสิริ
ขอ ต้อนรับนะครับ คณะศึกษาดูงานนะครับ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต3
เอาหน้าคนสูงแล้ว
กล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม อีกภาพค่ะ
For your attention. ขอเชิญท่านผู้บริหารทุกท่าน
งามคะ และในลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญคณะผู้บริหารร่วมถ่ายภาพที่บนเวทีนะคะ คณะผู้ติดตามคณะครูขอเรียนเชิญค่ะ
ไปเล่นนครพนมกับน้อง และสาวน้อยนอนไทยอีสานไกล บ่แพ้แต่ใจนางนั้นชื่นชม ดอกแก้วที่ใจ มวยผมดำน้ำบ่อก็ใส สวยแท้คือสาวผู้ไทยสวย ลองเชื่อคำน้อง สาวนครผิวเหลืองอ่อนดังทองยามสาวลงลอยลงริมฝั่งโขงยามแลง
โบราณธาตุและซ่อมแซมกำแพงชั้นในและชั้นกลาง การบูรณะครั้งที่ 6 รัฐบาลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล สีต่างๆประมาณ 200 เมตร และได้ยกฉัตรขึ้นในปีพุทธศักราช 2036 เติมจากพระธาตุชั้นที่สองให้สูงขึ้นไปอีกประมาณ 43 เมตร และปรับปรุงที่ประดิษฐานพระอุรังคธาตุใหม่ โดยสร้างอุปสำริด พญานันทเสนครองเมืองศรีโคตรบูรณ์ 5 พญาสุวรรณคีคารครองเมืองหนองหานหลวง เมื่อสร้างเสร็จได้อัญเชิญพระอุรังคธาตุหรือ ตรงกับวันออกพรรษาของทุกปี พระธาตุพนมเป็นพระธาตุประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ และประจำปีเกิด ปีวอก ปีลิง เป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชน โดยเฉพาะชาวอีสานและชาวลาว เป็นแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรม ความสำคัญและความโดดเด่น เป็นโบราณสถานที่เก่าแก่และล้ำค่าที่สุดในภาคอีสาน ภายในองค์พระธาตุบรรจุพระอุรังคธาตุกระดูกส่วนหน้าอกของพระพุทธเจ้า
Please enjoy. ในลำดับต่อไปนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับกิจกรรมเจ้าป้าน้อยไม้เบิกนครพนมค่ะ Now please invite Please and speaker เจ้าป้าน้อยโปรเจกต์ สวัสดีค่ะ Welcome to อนุบาลวัดพระธาตุพนมพนมวิทยาคาร School ยินดีต้อนรับคณะ
หนึ่งสองสามครับ หนึ่งสองสาม โอเคครับ